กดปุ่ม refresh ทุกวัน สิ่งดีๆเริ่มใหม่ได้เสมอ เครื่องดื่ม M Store
นี่ก็เป็นครั้งแรกนะฮะ ที่ผมจะได้แจมกับดีเจที่เป็นผู้หญิง แต่ที่แปลกไปกว่านั้นคือแจมแนว Old School Funk นี่สิฮะ
You know what love is. You know what love is. You know what love is. Have been slept up for a long time. Sometimes you
You make you masturbate. From the my life, let me show you how I operate. My name is Russell. They call me a zero. My teacher name is you know my hero. I had a lot of shit to do back in the past, girl. But today, up. What can I do for you back in the Come on, fly, cause you know we got a lot to do. Wanna get it right, I let it go down to what this can do what we say. I get to get some. You know what love is.
ก็แปลกไปอีกแบบนะฮะสำหรับค่ำคืนนี้ ใครที่ได้ฟังแนว Old School Funk ก็ลองฟังกันดูครับ จะได้มี option ใหม่ๆ ให้เลือกฟังกัน
นี่ก็ มาดูอะไรแปลกๆ ใหม่ๆ ที่ Guitar Road ไม่เคยทำมาก่อนนะฮะ มาดูงานเปิดตัวกระเป๋า
ชอบ <laughs> อ้าวกระเป๋าสวยค่ะ ดูสิคะ
<laughs> แล้วก็จริงๆ แล้วจุดประสงค์หลักก็คือมีดีเจผู้หญิงนะคือ Pitchy นะฮะก็เลยมาแจมกัน
ใช่ค่ะซึ่ง ซึ่งเราก็ไม่เคยเห็นพ่อแจมอะไรแบบนี้ก็คืออยากให้พ่อแบบ
<laughs> เป็นไงล่ะดูแล้วเป็นไงบ้าง
ท้าทายพ่อไง
แล้วเป็นไง
ดีนะหนูชอบโฟลว์มากเข้ากันได้ดี
ดีนะใช้ได้มาเออ นะ เออเปลี่ยนแนวเป็นแนวนี้บ้างดีกว่า
หนูจะแกล้งพ่อไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยหนูจะหาดีเจเต้งมากดีกว่า
<laughs> ดูดิ ดูได้คราวหน้ามันจะหาอะไรมาให้ผมลำบากอีกนะฮะส่งท้ายกันเหมือนเดิมนะฮะถ้าใครอยากจะให้เราไปที่ไหนอีก
อยากเห็นพี่เอกแจมกับอะไรก็ได้นะคะเพราะว่าพี่เอกทำได้หมดไม่ว่าจะเป็นดีเจศิลปินคน
ใช่ อืม
วงแบบไหนเพลงแบบไหนแนวไหนก็สามารถบอกพวกเราได้นะคะผ่าน Facebook ของพวกเรา facebook dot com slash guitar road tv นะคะ
มา ครับผมสำหรับคนที่พลาดเทปนี้หรือพลาดเทปไหนหรืออยากดูเทปไหนที่ผ่านมาแล้วก็ไปได้ที่
youtube dot com นะคะ slash guitar road tv ค่ะ
อ่าสำหรับวันนี้นะครับก็ดื่มเอ็มสตอมก่อนกลับบ้านตาจะได้ตื่นมีพลังในการดำเนินการไปเที่ยวต่อไปคืนนี้นะฮะไปก่อนดีกว่าคืนนี้ยังไม่จบสิ้นง่ายๆแน่นอน
สวัสดีค่ะวิว